สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของขุนพันธรักษ์ราชเดชนะครับ ท่านคือตำรวจที่ปราบปรามโจรผู้ร้าย จนเป็นแรงบันดาลใจของตำรวจไทยมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วเรื่องราวของท่านยังถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์ถึง 3 ภาคนะครับ โดยขุนพันธรักษ์ราชเดชถือกำเนิดเกิดเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2447 โดยขุนพันธ์ท่านเก่งกาจเรื่องการมีความรู้ด้านคณิตศาสตร์ และท่านยังเป็นคนที่เฉลียวฉลาดมาตั้งแต่เด็กนะครับผม โดยขุนพันธรักษ์ราชเดชท่านเนี่ยชอบแบบเรียนวิชามวยยูโด จนมีเชิงมวยที่เก่งกาจท่านนะครับผมเกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผมที่บ้านไอ้เขียว ตำบลท่า ตำบลอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วแต่ว่าอยู่ที่อำเภอท่าศาลานะครับผมแต่ตำบลจำไม่ได้แล้วว่าท่านเกิดที่ตำบลไหนนะครับผมขุนพันธ์นะครับผมได้เข้าเรียนการเป็นตำรวจที่จังหวัดนครปฐมในปีพ.ศ. 2468 ก่อนที่ท่านจะได้ทำการปราบปรามโจรผู้ร้ายอย่างเสือศักดิ์ที่เป็นโจรหรือเสือร้ายที่ท